เรื่องนี้ไปดูเหตุฉุกเฉินที่ฉุกละหุกเกินบรรยาย
ผมนายชัยมงคลยืนยงเป็นเจ้าที่กู้ชีพประจำรถ ambulance ทางศูนย์กู้ชีพได้รับแจ้งจากประชาชนให้นำผู้ป่วยคุณยายวัย 70 กว่าปีไปส่งโรงพยาบาล
ขณะนี้กำลังเกิดปัญหาระหว่างกู้ภัยกับผู้แจ้งเหตุครับสื่อสารเรื่อง location กันไม่รู้เรื่องครับถามกันไปถามกันมากู้ภัยเข้าไม่ถูกสักทีทั้งที่มาตั้งนานแล้วครับ
ยาย ยายยาย โอ้ยยายใจเย็นนะยายนะ ฮัลโหล เจ้าหน้าที่ เมื่อไหร่จะถึงสักทีอะ
คุณอยู่ไหนอะ
เอาก็ตรงเนี้ยตรงที่ปักหมุดให้อะ
ก็ผมไปแล้วอะไม่เจอคุณน่ะ
ไม่เจอได้ไงอะปักหมุดให้ไปแล้วไม่เจอได้ไงอะ
แล้วแกก็เถียงก็ถามกันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับโดยไม่รู้ว่าหมุดเนี่ยมันผิดไอ้คนปักหมุดเนี่ยมันผิดหรือว่าคนดูหมุดมันผิดก็เลยไปไม่ถึงกันสักทีคนป่วยก็จะแย่อยู่แล้วครับเนี่ย จะไหวไหมเนี่ย ยายจะไหวไหม
ไปยายลุกขึ้นรถเร็ว
รถกู้ภัยมาแล้วเหรอ
รถกู้ภัยไม่มาแต่มอไซค์มาแล้วยาย รถกู้ภัยไม่มาแต่มอไซค์มาแล้วยาย
มอเตอร์ไซค์
ขนาดนี้ยายนั่งมอเตอร์ไซค์เหรอ
เออยายต้องขึ้นรถแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
อ้าวหลานทนไม่ไหวเพราะเห็นยายอาการหนักครับรถกู้ภัยก็ไม่มาสักทีก็เลยจับยายมัดผ้าขาวม้าพาขึ้นมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วครับแล้วกู้ภัยอ่ะนี่ก็ยังหาหมุดอยู่เลยโอ้ย
ไปยาย ต้องไปแล้วล่ะยาย
ยังหาหมุดอยู่
คุณผมก็มาถึงตามที่คุณบอกแล้วเนี่ย
นั่นเขามาถึงแล้วนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไม่เห็นมีเลย
มีมันมี
ไหนอะคุณอยู่ไหนอะฮะ
อยู่ข้างหลังพี่เนี่ยโอ้ยังจะถามอีกเขา
คุณอยู่ไหนอะฮะ
เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมบอกยายขึ้นไปเลย
เนี่ยเปิดประตูแล้วเนี่ย
ยายขึ้นไปแล้วคุณจะลง
และเอายายใส่เข้าไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมบอกแป๊บนึง
คุณอยู่ไหนกันแน่เนี่ยผมไม่เห็นมีคุณเลยนะฮะ
ยังถามอีก
อยู่ไหนเนี่ย
ดูสิหลานเอายายขึ้นรถเรียบร้อยยังไม่รู้เรื่องเลย
อยู่ไหนคุณชัดๆที่คุณอยู่ไหนผมไม่เห็นคุณเลยคุณอยู่ไหน
ผมอยู่ข้างหลังคุณนี่ไง
เนี่ย
เอาเฮ้ยคุณมาได้ไงล่ะแล้วยายคุณอะ
ยายอยู่ในรถแล้ว
ฮะ
เรียบร้อยแล้วขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเนี่ยดูดิเนี่ยหนักด้วยนะ
เฮ้ย แล้วเข้าไปได้ไงเนี่ย
เออน่ะรีบไปเร็วรีบไปเร็วพายายผมไปเร็ว
เดี๋ยวเข้าไปได้ไง
เออไปเร็วเร็วไป
เฮ้ยอะไรวะ
ไปเหอะไปเหอะไปเหอะเขารู้กันหมดอ่ะไม่รู้อยู่คนเดียวอ่ะโอ้แค่บอกทางแค่นี้อะไรมันจะงงมากมายขนาดนี้พ่อคุณ งงเหลือเกินอ่ะ
เฮ้ย
ยังไม่หายงงเลยเนี่ย
ญาติบอกทางไม่ชัดเจนเราจึงไปตั้งหลักที่หน้าหมู่บ้านแล้วโทรให้ญาติมานำทางหลานชายวัยรุ่นใจร้อนนำคุณยายซ้อนท้ายแล้วซิ่งมาส่งที่รถกู้ชีพเราจึงรีบนำคุณยายขึ้นรถกู้ชีพแล้วประเมินเบื้องต้นว่าคุณยายไม่เป็นอะไรมากปลอดภัยดีครับ
ฉุกเฉินขนาดนี้ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยละกัน
ขอขอบคุณคุณชัยมงคลยืนยงเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยเรื่องซ้อนมอเตอร์ไซค์ส่งกู้ภัย